งานในฝ่ายปฏิบัติการของ ซี เอ เอ ที มีอะไรกันบ้าง และพวกเขาต้องจบอะไรมาถึงทำงานนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ชื่อกันครับฝ่ายสมควรเดินอากาศและวิศวกรรมการบินครับ อ่าตรวจความสมควรเดินอากาศของเครื่องบินเป็นหลักครับผมจบวิศวกรรมอากาศยานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ชื่อสุค่ะ อยู่ฝ่ายมาตรฐานปฏิบัติการบิน การกำกับดูแลผู้ดำเนินการเดินอากาศหรือว่าสายการบินนะคะว่าเขาปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยหรือเปล่า safe ที่จะให้ผู้โดยสารเดินทางหรือเปล่าค่ะเรียนจบสถาบันการบินพลเรือนค่ะ
ครับชื่อแชมป์ครับฝ่ายอาก้าครับมาตรฐานสนามบินอ๋อเกี่ยวกับการกำกับดูแลสนามบินส่วนบุคคลและที่ขึ้นลงชั่วคราวครับอ่าจบวิศวกรรมธรรมศาสตร์ครับอ่าสาขาวิศวกรรมโยธา
ชื่อบุญครับอ่าฝ่ายมาตรฐานปฏิบัติการบินครับ กองมาตรฐานปฏิบัติการบินทั่วไปและการทำงานทางอากาศครับอยู่ในส่วนของ General Aviation ในประเทศไทยครับ แล้วก็ Aerial Work ครับผม อ่าสถาบันการบินพลเรือนครับ แล้วก็นักบินพาณิชย์ตรีครับผม
ชื่อวีครับฝ่ายมาตรฐานปฏิบัติการบินครับกองรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศครับจะตรวจสอบว่าผู้ดำเนินการเดินอากาศเนี่ยมีมาตรฐาน ตามที่กปทกำหนดหรือเปล่านะครับถ้ามีเราจะออกใบรับรองให้จบบริหารธุรกิจครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
โอเปิลค่ะ อยู่ฝ่ายมาตรฐานสถาบันฝึกอบรมและผู้ประจำหน้าที่ จะอยู่กองทดสอบความรู้และประเมินสมรรถนะผู้ประจำหน้าที่นะคะ ก็จะมีหน้าที่ดูแลเรื่องกระบวนการทดสอบต่างๆนะคะทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติก่อนออกใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ปตรีจบอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ปโทจบ The University of Western Australia แล้วก็ปเอกจบที่นิด้าค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ อยู่ฝ่ายกำกับดูแลทางเศรษฐกิจกองใบอนุญาตประกอบกิจการการบินพลเรือนค่ะ ก็คือมีหน้าที่เกี่ยวกับกำกับดูแลทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ออกใบอนุญาตประกอบกิจการให้กับสายการบินต่างๆ จบบริหารธุรกิจเอกการเงินและการธนาคารค่ะ จากมหาวิทยาลัยเอเชียนค่ะ
ชื่อตาลค่ะ อยู่ฝ่ายมาตรฐานรักษาความปลอดภัยการบิน และการอำนวยความสะดวกในการบินพลเรือนค่ะ กำกับดูแลในส่วนของสนามบิน เราก็ผู้ดำเนินการเดินอากาศรวมถึงตัวแทนควบคุมนะคะ แล้วก็ออกใบ certificate ในส่วนของพนักงานตรวจค้น แล้วก็วิทยากร รวมไปถึงดูแลในส่วนของ Airline Catering Cargo ด้วยนะคะ จบราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ก็เอกอังกฤษธุรกิจค่ะ